สวัสดีครับ ผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกระโดดเชือกแบบ ไขว้มือนะครับแบบนี้ นะครับมาดูกันว่าการไขว้มือ ทุกคนสามารถทำได้นะครับเพียงแค่เราฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วทุกคนฝึกเป็นแน่นอนครับผมมาพบกันเลยครับ โอเคสำหรับการกระโดดเชือกแบบไขว้มือนะครับผมก็ พื้นฐานเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคน กระโดดเป็นอยู่แล้วนะครับผมแบบพื้นฐานนะครับก็คือกระโดดแบบนี้เนาะเป็นแบบเท้าคู่กันเลยนะครับกระโดดแบบนี้เนาะ ผมก็ เชื่อว่าทุกคนเป็นแล้วแล้วก็ถึงมาได้มาดูคลิปนี้ต่อเนาะการกระโดดเชือกไขว้มือเนี่ยมันจะเป็นการ challenge ตัวเองฝึกตัวเองในเรื่องการกระโดดเชือกมากขึ้นนะครับผมก็ ลองฝึกตามนี้ดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นทุกคนแน่นอนถ้าดูคลิปนี้นะครับผมโอเคสำหรับการฝึกกระโดดเชือกไขว้มือนะครับผม เราต้องทำการ ให้มือเราครับเป็นรูปตัว X อย่างนี้นะครับ เนาะช่วงจังหวะที่ให้เป็นตัว X ก็คือ ช่วงจังหวะที่เชือก หมุนอยู่ช่วงด้านบนบนศีรษะเรานะครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเริ่มไขว้มือแล้วนะครับเป็นรูปตัว X นะครับผมแนะนำแบบส่วนตัวผมเลยนะครับผมจะใช้มือขวาหรือข้างที่ผมถนัดครับไขว้ทับมือซ้ายนะครับผม ดูนะครับ ไขว้เป็นรูปตัว X ด้านบนแล้วก็ลงมามันก็จะลอดพอดีนะครับผม ลองดูอีกทีนะครับ ไขว้รูปตัว X อย่างนี้ครับผมช่วงแรกก็ไม่แปลกครับที่จะติดบ้างข้ามบ้างนะครับผมทุกคนเคยเป็นหมดนะครับสำหรับคนที่กระโดดได้แล้วนะครับส่วนตัวผมก็เคยเป็นนะครับผมก็ค่อยๆฝึกไปนะครับค่อยๆทำไปนะลองดูนะครับคราวนี้ผมจะทำการกระโดดข้ามนะครับ ชึบชึบเห็นไหม พอช่วงจังหวะกระโดดข้ามไปแล้วปั๊บ แขนข้างซ้ายนี้ดึงเชือกกลับมาเลยนะครับผมมันก็จะกระโดดข้ามได้พอดีนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั๊บไขว้ปั๊บดึงกลับ เห็นไหมเข้าพอดีเลยนะครับผม โอเคสำหรับท่านี้นะครับผมก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ฝึกบ่อยๆฝึกเรื่อยๆครับเดี๋ยวทำได้เองแน่นอนนะครับผม โอเค ลองดูอีกรอบนะครับผมคราวนี้ มันจะมีขวาทับซ้ายแล้วก็ซ้ายทับขวาใช่ไหมเราฝึกข้างที่ถนัดก่อนฝึกให้คุ้นชินก่อนแล้วค่อยสลับนะครับอย่างเช่น ปั๊บปั๊บขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาแบบนี้นะครับผม ก็จะได้เองนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะลองดูเป็นขวาทับซ้ายอย่างเดียวนะ ฮึบ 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 ซ้ายทับขวาฮึบ ฮึบ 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 แบบนี้นะครับผมช่วงแรกเราก็ยังไม่ต้องเป็น basic footwork นะครับไม่ต้องเลยกระโดดเป็น อย่างนี้ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับผมถ้ายังไงก็ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับว่าทำได้แล้วหรือยังทำไม่ได้ติดตรงไหนนะครับผมแล้วผมจะเข้ามาอ่านและเข้ามาตอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ถ้าไงผมขอตัวไปกระโดดเชือกก่อนครับ